บอกให้ตามมาก็ไม่มาไอ้สัตว์ มืออย่าสั่นดิเหี้ย เอ้ย ฮัลโหล มึงเหรอใช่คิมปะ ไอ้คิมไปสัตว์ ฮัลโหลอ้าวอ้าวไม่ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง อันนี้ใครเนี่ยไอ้คิมปะ
เอ้า ทำไมอยู่นี่อะ
อืมลงห้องเล่นครับ แล้ว
หนูเข้าเปล่า
ฮะ
หนูเข้ามาก่อนหรือเปล่า
เปล่าครับไม่ได้กวนครับ ไม่ไปคุยกับแฟนเหรอ
หืม
ไม่ไปคุยกับแฟนเหรอ
แฟนไหนพี่
แล้ว story อะ
เฮ้ย
แล้ว story อดแฟนยังไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนวะ เอ้ยหนูไอ้ มิ้น
ว่า
เข้าดิสพี่ไปตามเพื่อนพี่ให้เดี๋ยวได้ปะ
ฮะ
ที่อยู่ในดิสพี่ไปตามให้ได้ปะ เพื่อนพี่อะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เซโซอะ เห็นปะมันอยู่ในดิสพี่อะ
ได้ไปบอกให้
โอเคครับ ไม่ได้วางเปิดด้วยเวน
พี่นีโม่เมื่อกี้พี่ถามอะไรหนูนะ
ฮะ
เมื่อกี้พี่ถามอะไรหนู
ก็เห็น story ลงอดแฟนยังไม่ใช่เหรอ
story ไหน
ก็ story จริงไง
อันไหน
ไม่รู้อะก็วันนี้แหละ
อันไหน เปิดมาดิ
อ๋อไอ้เชี่ยไม่โดนได้ไงวะเดี๋ยวพี่ดูแบบ แล้วก็ไอ้โน้ตเห็นตั้งว่าอะไรวะ ตั้ง ว่าอะไร ก็เดี๋ยว story วันเนี้ย
story วันเนี้ย
ใช่
ไม่ได้คิดอะไรลงเฉย
ฮะ
ๆไม่ได้คิดอะไรทำไม
อืม
ทำไมพี่เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้เสียงใครเนี่ยอันนี้เสียงมินหรือว่าเสียงไอ้น้ำ
เสียงมิ้น
อ้าว
ไม่พูดนะ
นึกว่าเสียงน้ำโทษที
อ๋อ
น้ำตอบแชทผู้ชายอยู่จ้า ไปไปไปแฟนเรียก
ก็ขอ ก็ขอโทษทำไมอยากจะรู้แบบนั้น
คืออะไรอ่ะ คืออะไรมาโบยว่าไม่มีแฟน
เอาก็แต่เอาก็นึกว่าเสียงไอ้น้ำตอนแรก ก็ขอโทษได้ไหมล่ะฮะหนู
แม่งเข้ามาแม่งทำเสียงตึงใส่กูเฉยเลย
เอาก็นึกว่าน้ำ
นี่กูนั่งงงอ่ะเออแน่
อ่ะ ยังทะเลาะกันไม่จบอีกเหรอ
ก็ขอโทษได้ไหม
ไม่ก็คืองงไงก็คือแบบเขาคิดว่าเนี่ยเป็นน้ำเว้ย
เออ ก็
เขาก็ต้องเข้าใจพี่นิโมมันสาวเยอะไง
สาวเยอะที่ไหนหนูอยู่กับหนูทั้งวัน
หนูไหนน้ำพูด
เนี่ยอันเนี้ยเสียงน้ำ
อ้าว
เสียงพี่ดาวเมื่อกี้เออแล้วเมื่อกี้
เอ้าแล้วเสียงเหมือนกันนะ
เหมือนตรงไหนเสียงวินออกแกแหลมแหลม
ไม่รู้เหี้ย แยกเสียงไม่ออกเลยเวรกรรมกู แล้วเมื่อกี้ไป ได้แม่มามิน
ไปด่าคนมา
ไงได้มันปะ
มัน
โอ้โห
ไปดิ
สมตัวไอ้หาแบบ
เอฟเอฟเอฟ เอฟ
การสม
มาดิดิมาดิดิ
ตัว
หาหนุ่มให้หน่อยดิ
ฮะ
ฮะฮะอะไรนะอะไรนะ
เองกู
ให้หน่อย
อ่ะเมื่อกี้ ทำกูแบบตกใจหมดอะแบบ อะไรก็ไม่รู้ทำเสียงตึงใส่ด้วยนะ
เอาก็ขอโทษได้ไหมล่ะ
แล้วมันน่าตกใจไหม
ตอนแรก ที่พี่นิโมถามเรื่อง
เอา
story ไมมินน่ะน้ำก็ตกใจตกใจมากด้วย
ก็นึกว่าเสียงไอ้น้ำมัน
ก็เนี่ยแหละก็เข้าใจไงพี่นิว่าสาวเยอะไงก็จำผิดจำถูกธรรมดาแหละใช่ไหมน้ำ
ก็คือแบบ
แค่เสียง จำเสียงไม่ได้ใช่
ธรรมชาติไง ได้ไง
เออ
ไม
ใช่ไหมล่ะก็เนี่ยก็แบบอืมเอ้ยพี่น้องชาเรามีอะไรอวดด้วยอะ
่
ฮัลโหลวะ
มันไม่ชื่อน้ำชาชื่อลูกน้ำ
เอาชื่อลูกน้ำเหรอ
ใช
มีคนบอก
่
ว่าเธอ ชื่อนี่นี่นี่น่ารัก
ใครบอกว่าชื่อชา
เห็นปะ ไม่รู้ว่าไปรู้จักคนหนึ่งมาบอกว่าแกชื่อน้องชา น่ารักวะ
น่ารักแต่ที่รู้อะมิ้นลงตอรี่แฟนไม่รัก
อ้าวไม่ใช่แล้วเหอะ
ใช่นิโมไม่รัก
แล้วครับ
อุ้ยอันเหมือนแฟนน้ำเป๊ะเลย
ใช่เหรอ
แม่งเอามาอวดกูแล้วแบบน้ำชอบอันที่มันเป็นรูปอะไรวะรูปก้อน
นี่สั่งมาอีกเหรอ
แล้วมันเราชอบอันที่มันเป็นรูปก้อนเมฆใช่ปะแล้วมันสั่งรูปนี้มามันให้เอามาเลือกระหว่างรูปก้อนเมฆกับรูปนี้พอบอกว่าเอารูปก้อนเมฆมันเอารูปนี้มาด่ายับอะ
ตอนแรก อ่ะมีโรคหัวใจใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยเราคิดว่าแบบ มันตะมุตะมิเกินไปอะเราก็เลยสั่งไอ้นี่มาแล้วเพิ่งได้วันนี้ด้วย แต่ว่าน่ารัก
ถามว่าไมมินมีแฟนชอบจับผิดทีหลังไมมินต้องมีแฟน
ไม่ อย่าอย่าอย่า
แฟนใหม่ จะได้จับถูก
ใช่ป่ะเออต้องมีแฟนแบบแล้วแหละเขาตอบถูก
ชอบ ไม่มีแล้วแบบจับผิดไงพอนี้มีใหม่ปุ๊บจับถูกเลยไม่จับผิดเลย
ใช่
ไม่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 
อะ ดีเลยอะ ไอ้ไม่หาให้ได้เลยนะคืนเนี้ยทันทีอ่ะ
ไม่ที่ไป หาย ไมมินไฟชักน้ำหาย เจอละเจอละ
ย่าไม่มินเยอะด้วยดิในดิสไปไหน
บอกว่าเจอเลย
ไปไหน
บอกว่าเจอแล้ว
ไปไปเหรอป้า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  ห้องไหน
ไม่หรือว่าเจอไฟแช็ก
โอ้ยหนูว่าผู้ชาย
เอาเฮ้ย ไม่ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไอ้สัตว์ต่อยนะ
ปามินพาไปผู้ชาย เมื่อกี้เห็นผู้ชายอยู่เมื่อกี้
ไปไป